การบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนจังหวัดอุทัยธานีปี 2568 เกษตรจังหวัดอุทัยธานีดำเนินการตามแนวทางบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนปี 2568 โดยให้ทุกอำเภอจัดทำข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม และดำเนินการตามหลักปฏิบัติ 4-5-3 โมเดล เร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ผู้นำชุมชนและเกษตรกร นางสมพิศ ขวัญสูงเนินเกษตรจังหวัดอุทัยธานี ดำเนินการตามแนวทางบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนปี 2568 โดยการประเมินความเสี่ยงวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยโดยใช้เทคโนโลยีช่วยจัดการข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วครบถ้วนแม่นยำ เช่นข้อมูลพื้นที่เกิดภัยน้ำท่วมย้อนหลัง 10 ปี ข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรข้อมูลการวาดแปลง แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศเรดาร์พื้นที่ฝนตก เพื่อจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมในพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัด และจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมระดับอำเภอครบทั้ง 8 อำเภอ ดังนี้ อำเภอเมืองอุทัยธานี อำเภอทับทัน อำเภอสว่างอารมณ์ อำเภอหนองฉาง อำเภอหนองขาย่าง อำเภอบ้านไร่ อำเภอลานสัก และอำเภอห้วยคด การจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคเกษตรตามหลักปฏิบัติ 4-5-3 โมเดล การจัดการรับภัยพิบัติ 4 ระยะ ดังนี้ 1. ระยะลดผลกระทบ เป็นการป้องกันความเสียหายล่วงหน้าตั้งแต่การวางโครงสร้างวางผังฟาร์มและการวางแผนการเพาะปลูก 2. ระยะเตรียมความพร้อม เป็นการเตรียมตัวก่อนที่ภัยจะมาถึงการแจ้งเตือนเกษตรกรให้ติดตามสถานการณ์และมีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติ 3. ระยะตอบสนอง เป็นการบรรเทาผลกระทบในขณะที่กำลังเกิดภัยให้มีการดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีและเร่งการระบายน้ำออกจากแปลง 4. ระยะฟื้นฟู ให้มีการฟื้นฟูทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานและด้านการเพาะปลูกให้เกษตรกรมีรายได้กลับมาอย่างรวดเร็ว แบ่งกลุ่มพืช 5 กลุ่ม เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงเป็นระดับสูงปานกลางต่ำ โดยพืชแต่ละชนิดมีความเปราะบางต่อการประสบภัยที่แตกต่างกันได้แก่กลุ่มพืชไร่กลุ่มพืชสวนกลุ่มพืชผักกลุ่มพืชน้ำมันและกลุ่มข้าว เครื่องมือที่สำคัญในการดำเนินการให้ประสบความสำเร็จ 3 ประการ ได้แก่ 1. แผนที่ความเสี่ยง เป็นเครื่องมือสำคัญที่ต้องจัดทำสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเกษตรกรรายแปลงได้ทำให้บริหารจัดการน้ำท่วมได้ดีขึ้น 2. ระบบเตือนภัยและช่องทางการสื่อสาร มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าจัดทำข้อมูลให้เข้าใจง่ายมีการสื่อสารหลายช่องทาง 3. การมีส่วนร่วมของเกษตรกรและมาตรการเชิงพื้นที่ เป็นหัวใจสำคัญในการลดความสูญเสียและทำให้การฟื้นฟูจากอุทกภัยได้เร็วขึ้น เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เกษตรจังหวัดอุทัยธานีได้มอบหมายให้นายพิจักรผุดผ่องหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรพร้อมกับทีมงาน จัดกิจกรรมการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี โดยการเข้าร่วมประชุมกับนายอำเภอสว่างอารมณ์หัวหน้าส่วนราชการและนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 30 คน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสว่างอารมณ์ หลังจากนั้นได้เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและแพทย์ประจำตำบลจำนวน 200 คน ณ หอประชุมภักดีอำเภอสว่างอารมณ์ เพื่อแจ้งแนวทางการจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนการจัดทำแผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมให้ผู้นำชุมชนได้รับทราบ นอกจากนี้ เกษตรจังหวัดอุทัยธานีได้จัดประชุมเกษตรอำเภอทุกอำเภอ มอบหมายให้เกษตรอำเภอและเจ้าหน้าที่ทุกระดับจัดทำข้อมูลและแผนที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมให้ครอบคลุมทุกตำบลหมู่บ้าน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
Making lemons into.